ไปพบกับคุณป๊อปกับทีมชาติอังกฤษของเขานะ
อะไรวะ
<laughs> เมื่อคืนแฮร์รี่ เคนเหมาสอง
โอ้โห
เออสร้างประวัติศาสตร์นะครับ ลงเล่นครบร้อยนัดใช่ไหม
ครับ
ยิงสองประตูโอ้โห
อือฮึ
perfect มาก
ผมจะบอกอังกฤษว่าอะไรรู้ป่ะ
อ่า
ทุกอย่างเนี่ย ภาพลวงตาทั้งนั้น
อ่าเพราะเขาเขาอยู่ลีกบี
เพราะอะไรรู้ป่ะ ถูก
เออ
ตอนนี้ต้องยอมรับตามตรงว่าลีคาสลีเนี่ยเขาสตาร์ทแบบสวย เพราะว่า Nations League อังกฤษตกไปอยู่ลีก B ลีก B ก็คืออ่ะอย่างเวลส์อย่างอ่าเนี่ย
อ่า ก็ก็ไม่ใช่ top อ่ะไม่ใช่ทีมระดับ
ฟินแลนด์
top ของยุโรปอ่ะ
ไม่ใช่โปรตุเกส ไม่ใช่ฝรั่งเศส
อ่าไม่ใช่โปรตุเกสฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์เยอรมันอะไรพวกนี้ไม่มี
อ่า ใช่ เพราะฉะนั้นอังกฤษกลับมาเล่นในเวมบลีย์ครับ โอ้โหคึกคักคนดูซื้อตั๋วเข้ามาดูบอลเต็มไปหมดนะครับ
ครับ
หลังจากที่ชนะทางฝั่งของไอร์แลนด์มาเจอฟินแลนด์ พวกรอบๆแบบเนี้ย โอ้โห ตบโชว์
ถ้าไม่ชนะก็เกินไปหน่อยอ่ะ
<laughs> แต่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขา rotation เยอะนะครับใช้เทรนต์มาเล่นใช้เทรนต์เล่นซ้ายสลับเล่นขวาด้วยนะ
อ่า ครับ จริงเหรอ
แล้วก็มีเออเลนอร์ลุยสเอ่อไอ้เจ้าโกเมสของอดีตแมนยูไนเต็ดอะ
อ่า
มาเล่น
ก็ได้ลงเล่นด้วย
กรีลิชนะครับ สุดท้ายแฮร์รี่เคนจริงๆ ลูกนี้หม่งเข้าไปก่อนนะครับ แต่ว่าไม่ได้ประตูนะครับ โดนจับล้ำหน้าไปก่อนนะครับ แฟนบอลก็เชียร์กันมันครับ แจ็คกรีลิชก็พยายามโชว์ผลงานเต็มที่นะครับ แต่ว่าเขามาล็อกยิงลูกนี้สวยมากครับ จริงๆโกของฟินแลนด์เนี่ยฮาราเทกกี้นะครับ
ครับ
ก็คือผู้รักษาประตูของเลเวอร์คูเซ่นอะ
อ่า
แต่ว่าโดนยิงเหนียวมากนะ แต่ว่าแฮร์รี่เคน
ยิงขนาดนี้ก็ไม่ไหว
เออซัดแสกหน้าเข้าไปเลยนะครับหนึ่งศูนย์นะครับ
เออ
หลังจากนั้นก็เพิ่มลูกที่สองของตัวเองนาที เจ็ดสิบหก ก็ทำให้อังกฤษชนะฟินแลนด์สองศูนย์นะครับ เก็บ หก คะแนนเต็ม ตอนนี้อยู่อันดับที่สองของกลุ่มนะครับ เพราะประตูได้เสียสู้กรีซไม่ได้
ใช่แต่ผมว่าอ่าถ้ามองในแง่ดีนะมีเกมแบบเนี้ย
อืม
ที่มันไม่ได้หนักหน่วงและรุนแรงมากเนี่ย
อ่า
มันจะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับนักเตะนะค่อยๆค่อยๆขยับระดับขึ้นไปก็ถ้าแบบปรีแล้วเนี่ยค่อยขยับกลับไปอะไรเงี้ย
เรียกความเชื่อมั่น ผมว่านักเตะอังกฤษชุดนี้เอาตามตรงนะ
อืม
เขามีความรู้สึกมั่นใจอยู่แล้วนะ แล้วเจอใครก็ได้นะแต่สิ่งที่มันติดในใจเขาอยู่คือมันไม่ได้ถ้วยไง
อืม อ่า
มันชิง มันรอบรอง มันชิง นึกออกปะ
เพราะอย่างยูโรก็ชิงสองรอบนะ
เออเออ มันชิงสองครั้งอะ
มันก็มันก็พลาดสองครั้งมันก็เลย
ในใจนักเตะพวกนี้จริงๆผ่านแชมเปี้ยนลีกมาหมดแล้ว
อ่านะครับผมอ่าไปดูสัมภาษณ์กุนซือเขาสักหน่อยไหม
ครับ ได้ครับ
อ่าลีคาสลีย์ครับก็ออกมาชื่นชมลูกทีมครับว่าว่าทำได้ดีในเกมนี้นะครับแล้วก็ชื่นชมแฮร์รี่เคนนะครับที่ลงสนามให้ทีมชาติถึงร้อยนัดแล้วก็ฟอร์มโดยรวมเนี่ยอ่าดีแล้วก็น่าตื่นเต้นมากๆนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขาคุยกับลูกทีมเรื่อง counter attack แล้วก็เปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกเนี่ยทำได้ดีขึ้นกว่านะครับทีมนี้เป็นทีมที่แข็งแกร่งก็ต้องให้เครดิตทีมงานชุดเก่าที่สร้างทีมมาดีจากนี้พยายามต่อยอดต่อไปนะครับส่วนในเรื่องของการที่โอกาสที่จะได้รับการแต่งตั้งเป็นกุนซือถาวรของทีมชาติอังกฤษ
อืม อืม เอาไหม
ฟังสัมภาษณ์เขาก่อนไหมเขาบอกว่านี่คือบททดสอบครับไม่ใช่แค่กับตัวเขาเองครับสำหรับทีมงานสตาฟโค้ชทุกคน
อืม
นะครับเราแสดงให้เห็นแล้วว่าเราเนี่ยสามารถทำได้เราสามารถถ่ายทอดไอเดียต่างๆตัวนักเตะเองก็ตอบสนองได้ดีส่วนเรื่องอนาคตการคุมทีมชาติระยะยาวเนี่ยคง ไม่พูดออกไปให้ชัดเจนครับว่าอยากจะได้งานนี้หรือไม่นะครับ
อืม
สิ่งที่บอกได้ก็คือตอนนี้รู้สึกผ่อนคลายกับสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอ่านี่ไงมีคนบอกคุณบารักบอกว่าคาสลี่ทำเกมบุกมันดีดูแบบไม่ง่วงอ่าแต่ว่าก็อย่างที่ป๊อปบอกนะครับถ้าเราต้องมองย้อนก็คือการเจอกับทีม
ครับ เดินตรง ใช่
ที่แบบอ่าขออภัยนะไม่ได้ดูถูกฟินแลนด์นะครับแต่ว่าระดับเนี่ยมันอาจจะคนคนละไอ้นี่หน่อย
ใช่โอ้โหคนละเรื่องเอาตามตรง
อ่าดูจากชื่อนักเตะก็ยังโอเค
แต่ว่าคนก็จะเอาคาสลีย์ไปเปรียบกับเซาเกต
อ๋อ
ซึ่งผมก็ย้อนความเป็นธรรมกลับไป คือตอนเซาเกตทำทีมอะยุคแรกอะเขาใช้หลังสามแล้วบุกอะมีแต่คนบอกโอ้บุกสนุก ไม่เหมือนรอยฮัดสันเลยมันคือภาพซ้ำนั้นทั้งนั้นอะ
อ๋อ อีรอบเดิมนะ
เออมันเหลือแค่ถ้วยอังกฤษอะ
<laughs> แต่ผมผมชอบที่แจ็คกรีลิชเริ่มแบบกลับมามั่นใจ
แจ็คกิลลิชใช่ไหมครับ ก็เป็นผลดีกับแมนซิตี้นะครับ
อ่า
แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องครับ เป็นข่าวร้ายของเรือใบสีฟ้าเลยครับคุณผู้ชม
อืม
เพราะว่านาธานอาเก้นะครับเขาเจ็บในเกมที่ฮอลแลนด์เจอเยอรมนีนะครับ
อืม
ซึ่งเป็นอาการบาดเจ็บที่ดูค่อนข้างหนักเลยนะครับ
ครับเพราะอย่างโอเดกาดเนี่ยขยโยกขยเยกขยโยกขยเยกออก
ใช่
แต่อาเก้เนี่ยต้องขึ้นเปเลยนะ
ขึ้นไปเลยครับ เอาออกมาเลยนะฮะ
ใช่
ในเกมที่เสมอไป สองสอง นะครับ ซึ่งโอ้โห เป็นนักเตะตัวหลักของแมนซิตี้ครับ ตั้งแต่เป๊ปมีนาธานอาเก้นะ ทางฝั่งซ้ายนี่คือแข็งแรงมาก และ
อืม
ซิตี้กำลังจะต้องเล่นโปรแกรมทีๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
อือหือ
เจอเบรนท์ฟอร์ดสุดสัปดาห์นี้ก็ยังอ่ะยังโอยังพอโอเค
ครับ
นะครับแต่ว่าการต้องเจอกับอินเตอร์มิลานในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ต้องรอเจอกับอาร์เซนอล
อาร์เซนอล
ที่เอติฮัดเนี่ยก็ค่อนข้างจะหนักหน่วงอาร์เซนอลเองก็เออเมื่อวานเพิ่งรายงานข่าวอาร์เซนอลไป
เมื่อวาน ฮาแลนด์ถามโอเลกาเนี่ย เป็นไงบ้าง
อ่า <laughs> นะ
ไปเลยอาเก้
เนี่ยวันนี้โดนอาเก้โอ้แต่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยโอเดการ์ดมีก็มีคนพิมพ์มาว่าโอเดการ์ดพักเดือนหนึ่ง
อืม
อ่าโอเดการ์ดใช่ไหมแล้วก็เดแคนไรส์ก็โดนแบนไม่มีไม่มีใครอีกอ่าโมเรโน่ก็ยังลงไม่ได้ใช่ไหม
อืม อืม
โอ้โหหนักเหมือนกันนะ
คือนักบอลไม่ได้พักมันเล่นทัวร์นาเมนต์ติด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 กันมันมีเจ็บอยู่แล้ว
เออ ครับ